มาค่ะใกล้จะเข้าเมืองแล้วทางกำลังก่อสร้าง ขับรถด้วยความระมัดระวังเมื่อกี้นี้ปัดนิดนึง รถปัดนิดนึงเพราะว่าล้อมันต้าน ล้อมันต้านมากเลย สงสัยเลี้ยวซ้ายไปน่าจะไปทางสะพานก็จะสร้างใหม่ มิตรภาพนะ
อืม
น่าจะนะ ว่าอันนี้เขาไม่ให้เราเลี้ยวไปเขาให้เราตรงไป ตัวเมืองบึงกาฬ แต่ก็เหมือนให้ให้ บังคับให้อยู่เฉพาะในช่องนี้นะหนึ่ง
อืม
ถึงจะมีกว้างแต่ก็ไม่ได้ให้คุณไปสเปะสปะ ทำกลวยไว้ ให้มาแต่หมองนี่ อืม อ่ะพ้นแล้ว อีกห้ากิโล ถึงตัวจังหวัดบึงกาฬ ฝนตกนี่ขับรถยากนะ ยากกว่าเดิมเพราะว่า กลัวมันลื่น แล้วก็จะมุ่งสู่ตัวเมืองบึงกาฬ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ตมนะ น่าจะประมาณห้าหกกิโลนะออกจาก สี่แยกไป ก็จะถึงตมข้ามเรือ ข้ามเรือไป ฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นเมืองหยังกับบ่เลย จำไม่ได้แล้ว
ปากซัน
ปากซัน บึงกาฬตรงกับปากซัน โรงเรียนบ้านแสนสำราญโหคันนี้ก็ปลอดภัยไว้ก่อนอีกแล้ว ขับช้านิ่มนวลเหลือเกิน
เจ้าฮอดนิ่มนวลแล้วแม่วางเห็นเขานั่นเออหนึ่งสีขับรถนิ่มว่ะ
อืม
<laughs>
นิ่มนวล ร้อยต่อชดสองสี่สี่ นู่นสี่แยกบึงกาฬ ตรงไปก็เข้าเมืองเนาะ เลี้ยวขวาก็ไปอำเภอบ้านแพง นครพนมเลี้ยวซ้ายก็ไป
อืม
ทางหนองคาย
เออมันเรียนอยู่บ้านแพงหั้นล่ะ
อืม บ้านแพงก็อยู่ใกล้ๆเป็นบ้านลุงพลนั่นแหละเลี้ยวขวาไปหน่อยหนึ่งสี่กิโลเมตรก็ถึงแหละอำเภอบ้านแพง ไม่ได้ไกลเด้จากแยกเหล่าหลวงนะ
อืม
แยกดงบัง นี่งัวงัวงัวผู้ใดเอางัวมาถิ่มไว้นี่วะนี่เดี๋ยวเจ้าของเพิ่น
เย้ยมันเรียนอยู่บ้านแพงมันอยู่นำแม่มัน แต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่บ้านนำแม่มันดอกมันเดินสาย
เดี๋ยว
หารำหาฟ้อนมัน
เอา
มันเป็นนางรำเดะ
อืม
มันยังเว้าอยู่ปิดเทอมจักสิได้ลงมาอยู่นำพ่อมันบ่
อืมไปนำไปนำ <laughs> ไปนำรถบรรทุกรถคันนี้มันนิ่มนวลโพด <laughs> ไม่โหมันเห็ดหยังอยู่มาถึงเมืองบึงกาฬแล้วโอ้เจริญออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปทางหนองคายเลี้ยวขวานครพนมเดี๋ยวหนึ่ง
อืม
ตรงไปในเมืองบึงกาฬเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปตมตามรถคันนั้นตะกี้ยาขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ในนี่มันมีอันยาก่อศาลาผู้โดยสารน้อยๆบ่ได้เจริญปานนี้สมัยตะกี้เจริญไว้นะนี่ก็บ่ไว้ล่ะฟัง <laughs> เออ
อืม แต่กี้แต่กี้บ่มีอันนี้ โอ้
อ้าวโอ้ไปไม่ได้ทางหน้า <laughs> เขาบีบเข้าไปยังไงก็ไม่รู้บีบเข้าเพื่อจะให้ยูเทิร์นในนี่เนาะใช่ไหม
อืม
เออเออหนทางแปลกๆว่ะเฮ้ยอืมกว้างแต่จะคับแคบได้แบบนี้นะเพราะคุณทำอะไรก็ไม่รู้ว่ะทีหนึ่ง
แม่นอยู่
<laughs> ก็คืออย่าทำคอกไว้ได้ไหมเนี่ยนะเอาทำอะไรอีกบัดนี้ <laughs> โอ้พูดอ่ะย้อนสอนก็มี <laughs> เบิ่งเลยตั้งไว้ด้วยกล้องวงจรปิดในมือหนึ่งนี่แหละ <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้รู้ อีหยังก็บ่รู้ว่าติหนึ่ง
อืม
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ใกล้แล้ว
อยากไปทำแม่
โอ้ พู้นน่ะ ต้นไม้อันบักใหญ่หนึ่ง
เขาเอาไป
นี่หรอก
ไว้ท่าขายให้คนรวย
อืมเอานี่ฮอดแล้วบ่ทางเลี้ยวลง
อืม
นี่เลยพักประตูโค้งบ่นี่บ่หนึ่ง
แม่น
แต่ว่ามันก็มีหม่องทางหน้าอยู่
เย่ได้ถึงตมรับแล้ว
อืม
ฮอด ตม. ก็ได้ไปนั่งท่าคือเก่า
ไปปั๊มน้ำมันโน่นดีกว่าค่อยไปเนาะหนึ่ง
อืม
ย่าจำได้ว่า
ไปปั๊มน้ำมันก็ดีแล้ว
มันจะมีทางลงไปอยู่ ทางลงที่สอง
ศูนย์ เอ็ม จี
อืมซึ่งนี่เขาจะเลี้ยวกลับไปในหมองอะไรพักประตูโค้งอะไรแต่ว่ามันก็จะมีทางลงแถวนี้อีกอยู่นี่ดิบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
จักหนูบ่เคยเลยมา มีแต่พ้อ พู้นน่ะ โอ้ย
แถวนี้นะทางลงมีจอดเงี่ยวก็ทางที่ดี ทางราดยาง
บ้านเราก็กำลังพัฒนา แต่ว่าในเมืองเนี่ยบ่สามารถเฮ็ดสี่เลนได้
มันหยังคือมีเยอะแยะแท้
จอดติดพู้นดีกว่าเรา
ติดแดงนี่บ่ติ
อืม
นี่ไปเหี่ยวก่อนโอเค
แปดนาทีแล้ว
ถึงหันไปเอเมชอนแล้ว